ก็ได้ไหม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทิปเองนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าสีสวยนะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยว Glasshouse Mountain รอบที่สองนะคะ ดูซิว่ารอบนี้น่ะจะเป็นดราม่าอย่างคราวที่แล้วหรือเปล่านะคะ คราวนี้ก็จะเป็นสี่คันเหมือนเดิมนะคะที่ไปนะคะ ก็จะมีสองทีมไปด้วยกันนะคะ ทีมแรกก็จะเป็นรถจี๊ปนะคะ ก็จะเป็นทีมของทิปกับปีเตอร์นะคะ แล้วก็พี่เขยนะคะ และทีมที่สองก็จะเป็นรถโตโยต้านะคะ ก็จะเป็นของไมเคิลแล้วก็เพื่อนเขาเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ คนนี้ชื่อเฟร์นันโดนะคะ ทีมที่แล้วนะคะ เพื่อนของคริสของเราก็ตกอยู่ในโคลนนะคะ เราให้ชื่อเขาไปเลยนะคะ เป็น loser loser ก็จะเป็นแปลว่าผู้พ่ายแพ้ ผู้แพ้ ผู้พ่ายแพ้ ผู้แพ้พ่ายใช่ไหมคะ หรือว่าพ่ายแพ้ ผู้แพ้พ่ายใช่ไหมคะ ทิปไม่ค่อยเก่งภาษาไทย <laughs> สักเท่าไหร่นะคะ ผู้แพ้พ่ายนะคะ เราจะไปดูกันเลยนะคะ ดราม่าของเราจะเป็นยังไงนะคะ ข่าวนี้นะคะว่ารถของใครจะดีกว่านะคะ แล้วก็ฝีมือการขับออฟโรดของใครจะเจ๋งกว่านะคะ ลองไปดูกันเลยนะคะ สู้ค่ะ
Keep your foot in. Same thing, just go easy, it's not that bad. Hug that tree. Passenger down, passenger down. Keep your foot in it, keep your foot in and go, and go. Keep your foot going.
ค่ะเพื่อนๆเที่ยวนี้นะคะทางมันก็ขรุขระมากเลยนะคะ ดูสิเนี่ยทุกครั้งที่เราไปออฟโรดกันนะคะ เราต้องใช้ walkie talkie หรือวิทยุขนาดเล็ก เป็นการสื่อสารกัน เพราะสถานที่บางทีมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ง่ายสะดวกกว่าด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ Oh my god เพื่อนๆขาคราวนี้ม้าขาวไมเคิลตกหลุมโคลนค่ะ พวกเราอึ้งกันเลยนะคะว่าเชือกวินช์ของไมเคิลเนี่ยไม่พร้อมค่ะ เชือกวินช์คืออะไร รู้ไหม เชือกวินช์คืออุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งไว้ที่กันชนหน้า ช่วยดึงหรือลากรถเมื่อรถติดหล่มให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเขาจะขึ้นมาจากโคลนได้หรือไม่นะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ พี่เขยไซมอนก็ได้เข้ามาช่วยคล้องสายผ้ากับต้นไม้ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเกี่ยวตะขอวินช์นะคะ เรามาช่วยลุ้นกันเลยนะคะ แล้วก็ดูความมันพร้อมสนุกเฮฮาไปด้วยกันนะคะ เรามาดูดราม่าของไมเคิลในการติดต่อตะขอกันนะคะ อุ้ยเขาเกือบจะหล่นไปในโคลนแล้วค่ะ ค่ะจิเลียนก็ออกมาจากรถช่วยลุ้นและให้กำลังใจ และก็เพื่อนฟิลิปปินส์ของเราที่ใส่เสื้อขาวก็ออกมาดูสถานการณ์เผื่อจะมีอะไรช่วยได้ เรามาลุ้นกันเลยค่ะ เย้ ต่อได้แล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆของเราฟิลิปปิโนก็ออกมาช่วยติดตั้งสายสลิงเพื่อที่จะทำการดึงรถออกมาจากโคลนค่ะ ติดตั้งพร้อมที่จะดึงแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของไมเคิลที่ใช้เชือก winch ของเขา และเขาก็จะมีจุดประสงค์ที่ใช้รีโมท winch แต่พี่เขยไซมอนและสามีปีเตอร์ แนะนำบอกให้เขาเข้าไปในรถพร้อมเร่ง เร่งเครื่องรถเบาๆเพื่อให้รถขึ้นมาจากโคลนได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้มันไหมคะ ที่รถของไมเคิลติดอยู่ในโคลนที่เขาจะต้องใช้ winch ของเขาครั้งแรกที่ช่วยรถเขาขึ้นออกมาจากในโคลนนะคะ มันไหมคะสนุกไหมคะ ตอนนี้ทิปก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ อยู่ในครัวนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำมาม่าเกาหลีทานนะคะ กับเนื้อตุ๋นนะคะ เราก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ และติดตามทิปได้ใน Instagram นะคะ ขอบคุณค่ะ